สวัสดีค่ะ หาเห็ดขมก่อน ตามออเดอร์เพิ่น เพิ่นสั่ง 10 กิโล
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่าน ทุกๆ คนครับผม เห็ดขมอีกครับ
เห็ดขมก่อน
แม่น
มันบ่ได้ตามเป้าก็ไปเอาเห็ดปวก <laughs> คนหลายหลาย ป่าแตก
คนหลายครับ ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้เห็ดกันดอกพี่น้อง เพราะว่าเห็ดหายากครับ เห็ดเพิ่น
เกิดบ่เสมอกัน
มันอยู่ในใต้หญ้า ใต้ใบไม้ครับ มันหายาก บางเทื่อย่างไปใส่เห็นเห็ดเลยนี่ก็ยากอยู่ครับ
สิบ่ได้เว้าเสียงดังเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นว่าคือเว้าเสียงค่อย ติดไมค์แน่ คันติดไมค์มันสิไปถืกเสื้อ มันสิดังโขกขากโขกขาก ในการหาเห็ด คันคลิปกินอาหารเนี่ย ติดไมค์นี่สิดี สิได้ยินเสียงหยำ ไหน พี่
ใส่
พี่ โอ้
เปิดเอานำหญ้า
โอ้ พอทีมงานบ้านหัวนา ทั้งหลัง ทั้งหลังอาวิทย์นั่น
นั่น นั่น ต้องแหวกครับ
มาแหวกหา เก็บจนเบิดละนัวแต่ถ่าย
เอามาถ่ายเด้อพี่น้อง กำลังยากกันมาสิ
เออ เออ นั่นน่ะ
ทีมงานบ้านหัวนาครับ นี่
ไอ้วีได้ค่อยยากนำแน่
นะ
นี่เลย
มันบ่ได้ยากดอก
ยายจักยายหลัก
ค่อยๆ แหวกเอานำหญ้าครับ แม่น แต่ว่าหญ้าคมๆ เด้ ระวังเด้อ หญ้าใบมีดโกน
อันนี้บ่แม่นมีดโกนเลยนี่
จักแล้ว หญ้าแฝกบ่
หญ้าแฝก
หายค่อยสิเห็น หาย ใส่ถุงมือก็เด้อ
ใส่เด้อ ใส่ ใส่ยายจัก บ่ใส่บ่ได้
ท่านเห็นพ่อดอกของเขา ยายจักและสิหมานกูมือ
เออ เอาเครื่องตัดหญ้ามาเลย
มันมักสิออกนำหญ้า
ดอกหนึ่งนะ
จักบ่รู้คือกันว่าจักดอก ผมก็แนมเห็นส่ำนั้น
อุ๊ย หลายดอกอยู่ หนึ่ง ค่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้ย ออกจนเลน โอ้ย ออกจนเลนแม่ยาย นัว โอ้ย อันนี้
นี่แหละครับ ขมหน่อย ดอกบ่ได้เฮาก็เอาขาครับ
ยังอยู่ ห่วย เดี๋ยวเอาตัวนอกเอาตัวนอกก่อน
ข้างในบ่เอาติ เอาตัวนอกก่อนติอุ้ย
<laughs>
ปาดตัวพี่น้อง เปิดหญ้าขึ้นไหมอีพอเอ้ย
อิหยังล่ะ
ใบไม้แห้งเต็มเลย
<laughs> แต่ใหญ่พี่ โอ้เล่นกับนี่ตัวนี้
อึ๊บนี่ครับค่อยๆแบกเด้อพี่น้อง แก้มแล้วครับ น้ำอาบน้ำแล้วมันแสบแก้ม ดอกงามๆครับ
แบกใหญ่แบก
หามาเป็นนาได้แท้
ป้าหยานี่เฮา
ทุกมือบ้านนี่เฮาบ่
เห็นบ่ไปอยากให้ก่อน
เออนั่น
ไปลูกก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไต่เขา
คือจังหนูผูกแลนเนาะปลายหญ้าจริงติ๊ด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 เด้อพี่น้อง
ลงอ่ะ
นี่
นั่นนั่น
บ้านเจ้าของมาต้องพาบ้านเจ้าของหมานครับ
ไหนข่อยบ่เห็นพ่อดอก
แม่น ผู้ใดบ่ได้ก็สิหาซอยหาให้ไป
บ่เห็นพ่อดอกหรอก
อุ้ยยายจัก
บ่ไปหยาดดอกบ่เห็น
บ่ได้อีหลีนะ
อุ้ยเห็นแล้ว
บ่เห็น
เพิ่นพากันหมุนเอาบ่ได้นะ
ข่อยบ่เห็น
ยายจักเราก็บ่ได้ซีเรียสนำหมู่ดอกครับไปนำเพิ่นยามใดก็ย่างเล่นนำเพิ่น
ไปหาโหลดเขา
บ่มื้อนี้แล้วว่าแล้วสิบ่มาข่อยก็เลย
เพราะว่าเขาจะไปเก็บเห็ดอันนั้นได้นั่นเห็ดเราของพี่น้อยบ้านน้ำเขียว โอ้ยนั่นนะหนทางบ้านสนมออกมาแหม่อยู่ข้างอันนี้ งามแต่สีงามคือเห็ดอิหยังก็เอาเลยจีเอาเลยเจอ
แม่น โอ้ย
สะอ่อนสี
แม่น โอ้ยเหมือน อึบ บ่เรื่องดอกงามครับ แต่ปริมาณอาจสิลดน้อยลง
คนหลายเนาะ
คนหลายครับมื้อนี้
เออคนมากินเห็ดผึ่งขมค่ะ
คนหลายอีหลีมากินทุกเห็ดครับ เพียงแค่ว่าแล้วแต่ช่วง แล้วแต่โอกาสของแต่ละท่าน
ไป
หมดแล้วอย่าไปแบกคักหลายอย่าไปแบกปานนั้น
พี่
หญ้าเพิ่นสิตาย นะครับ เก็บไปเรื่อยๆหม่องละดอกสองดอกครับ
ห่อนี่ลีเลยใหญ่ปลาหยาค่ะ
ยายจักมานี่ที่ไหนยายจักบ่ายน้ำมัว
เสียมเนี่ย
มาพี่มาพี่
เสียม
มาเล็กมา
แม่น
นั่นพี่มึงมือพี่
ไหน
นั่น เห็นบ่เห็นเห็ดบ่
โอ้ยเห็นแล้ว
เสร็จไอ้เล็กเห็นก่อน
ไหนข่อยแบกถุงมือคนละอัน
เดี๋ยวมันก็เลยทาง
ก็หาไปจนมันออก
เฮ็ดก็มักออกหก
โอ้ยผุนดอกน้อยๆผุนม่วงๆน้อยโพด
เนี่ย พี่ โอ้ยใหญ่เราย่างขามไป
น่ะ
อืม
บ่ได้หากะยางมาเลย
มันก็บ่เป็นตาแหวกปานใดที่บ่มีถุงมือ
แต่บ่มีถุงมือแมนอยู่
แม่นมันเป็นเสียวๆ
นี่ นี่
เอ้ยมันอยู่ในหลืบพี่
ขึ้นไปแล้วเด้อคอย ขึ้นแล้วเด้อ
นั่นเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยมัน
เออ
เก็บสิบายน้ำเนี่ยแหละครับพี่น้อง ไปหาไปเรื่อยๆครับมื้อนี้คนหลายโพด
อันอื่น ไหนยายแลนก่อน อุ
โอ้ย
้ย
มางามเลยจังไหนงามอีหลีแล้วนี่
งาม
มึงได้เปียง
โอ้ยยังอันนี้อยู่ เบิ่ง
บ่เอาดอกโอ้ยได้แบกแล้ว ขาเป็นรุดโบกแล้ว
แม่นบ่
เอาแมนครับ
ขารุดโบกแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย เขียวยำถืออยู่ดอกซ้ำนั่น
ใส่ส่วนสด กินกับน้ำพริกกะปิเอ้ยแสบสั่ง
เบิดอยู่หันความแสบ
เฮ้เพ่ อุ้ยมือสาวถือ คักคักคัก
ตกใจหมด แบก
นี่ โอ้ยขันดอกไงคือสีคักเลย
หายจะโบหายใหญ่
นี่
นี่ครับ
นี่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 
มันบ่เห็นดอกดิ
โอ้ยแน่บ่เห็นแหวกบ้านนั่น
บ่เห็นครับแม่นครับต้องแบกเอาขานี่แหละแบกเอา
เฮ็ดจังซี่นะ
อันนี้มันยังบ่หกได้นี่
แม่นแม่น
เฮ็ดคือเขาสีเห็นแล้วนะ
นี่เห็ดอีหยัง
มาจะเห็นละ
อืม
เฮ็ดคือเขาเฮ็ดคือเขา โอ้บ่เห็น
ผัดมะพร้าวในเพิ่นบ่ได้เฮ็ดดอก
เฮ็ดหายากครับเฮ็ด
ค่อยๆอันนี้
แนมยาก
เดี๋ยวใส่ตาก่อน
แม่นครับค่อยๆหา
วงนึงนี่ดอกไงมันอันนี้ได้
ไปเรื่อยๆ
อ๋อมันลงไม้แล้ว
แมน
คอยกระทะเข้าอื่นเลยเนาะ
ครับ
บ่เอิ้นเลยไปตีหัวเที่ยงเลยได
เอิ้นเอิ้นเอิ้น เอิ้นอยู่
เอิ้นละไก่ หาไก่เอาเข้าอื่น
<laughs>
เออเนาะเนาะ
น่ะเก็บไปเรื่อยๆครับ เอิ้นไปแล้ว
บ่แม่นงานเหยียบมาแน่หรอวะ
ดอกใหญ่บ่
ไงนี่
เคลียร์หาบ่ได้ ต้องแบกให้เห็นพื้นขี้ดินเลยหม่องเงาหญ้า
นี่ตุลูตุลีอยู่นี่นี่
เก็บแม่ยายเก็บเลย
น้องกระเทน้องกระเทอะนั่น
ไป
เฮ้ย
เฮาก็ไปเป็ดสวนตาดนะ
น่ะ ปาดดอกนี่แม่อีพ่อ
คือบ่เห็นคือเขา
นี่
ดอกบักใหญ่ระบุตะปูติปี
ยองตายอง เออ
นั่นเด้ยายคือบ่เอานั่น
ฮะ
นั่นแหม
เราว่าเขาเจอหิน
ให้เขาเจอเขา
เออ
เอา
เห็นดิ
เอาเลยเอาเลยกันเอาเลยเอาเลย
ไป
ก็เก็บเป็นหยังมันสิเป็นหยังก็หยุมแล้วก็แล้ว
อืม
นั่นแล้วว่ามันนี่
อืมเออ
นั่นล่ะจังแล้ว
นั่นแล้วก็แล้ว
นั่น
ไก่เราเห็นก็บ่เอาของเรา
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคนบ้านเดียวกัน
มันนี่แหละ
การเฮ็ดปวกนี่จังอันนี้อยู่
ผมเห็นดอกเดียวผมก็สิเก็บเลยล่ะพี่น้อง
อีกเลย
นี่
ดูดอกงามเนาะ
งามบ่เนาะ
นี่
เห็นบ่
ไอ้
นั่นแหละ
นี่
นะนั่นเห็นบ่สามอีหลี ดอกงามครับ
เดี๋ยวพี่
พูดอ่ะอุ้ย
ท้องขาวจั๊วะเลย
เฮ้ยว่าแล้วขาวจานผ่าน นี่
อืม
ข่อยบ่เห็น
ทำนิ่งมั้งไง
ได้แล้ว
หมานบ่มาเลยขมิ้นตา กินน้ำบ่ลูกชายอ่ะ
นี่เคลียร์งาน นี่ดอกก็สิ
ปาดโถดอกเห็ดแม่
ยังวะ
ปาด
ตีตาหอบเต
อย่าจัก
หมู่นี่วัง60ดอกแล้วพี่น้อง
บอกให้เรานี่หน้าไหเราสิว่าติ ไหบิด
แม่นครับเห็ดสิอยู่หม่องมักสิอยู่หม่องใต้หญ้า
หามันบ่เห็น
พู้น
ไห
พูนข้างใน
โอ้คุณ อี
ตาหา
โอ
เตาตาตา
้ มันก็ร่อนไม่ธรรมดาเลยต้มก็ร่อน
ใส่
อุ้ยดอกงามงาม
ดอตัวลอยแต่ยายเราเปิด
เออยายเปิดยายบ่พอพ่อดอก
แม่นแล้วเฮาก็นำก้นเรา
เออก็ตามมายายชี้ยายชี้ครับเปิดเปิด
โอ้เปิดโลนี่ดอกจังสี่นี่
ก็ตามแล้วเปิดร้านเปิดไปเจ้าโอ้ข่อยได้ดอกนึงมาเยอะขวัญเอ้ย
ดอกงามงาม อือ
เอาเลยยายจักเอาเลย
อี
เนี่ยครับแบกเอาเลย
อุ้ย
เออ
นี่
เอาเจ้าข้างนั้นเจ้าเห็นข่อยเห็นดอกเดียวนี่
นี่
นี่ได้ดอกเดียวนี่เขา
อุ้ยดอกจังสี่ของ
วิทย์ได้ดอกเดียวนี่เขา
โอ้ก็ได้ดอกเดียวอีหลีพี่น้อง จะอดซ่อนแท้
ขนาดญาติได้เขาได้ดอกเดียวได้เขาที่ใส่โยนี่
ดึงเลย ไหน
เอาดอกเห็น
เห็นเลี้ยงกระถอย
หาไปนะหาพ่อ
ไปนาเรื่อยๆครับไปนาเรื่อยๆ
ไอ้พ่อว่าสุภาพบ้าน
ประวัติละเด้อนี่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 
ดอกแรกแหกหมาน
เราประวัติ
ดอกเราประวัติ
โอ้ดอกเล่าประวัติ
เอาดอกเด้อดอกเราประวัติ
บ่แม่นรุ่นโจมขี่โจมเหี่ยวเด้
เป็นทีมงานเฮาบ่พุ่น
บ่
น่ะ
โอ้ย มันน่าสิใหญ่ในการไปเด็ดเนาะ
โอ้ยติดเล็บเล็บอีกเด้อ
มาเด้อ
หนูระวังเด้อเจ้าจัก
มือเด้อระวังมือเด
แม่นระวัง
้อโจกมัน
นี่แหละครับมัน
ดอกงามๆเลย
คันออกน้ำยาเปิดแล้วก็สิเป็นจังซี่ล่ะดอกมักสิหลุดออก จากขาเห็ด เป็นเรื่องปกติ แล้วมันออกของกันอยู่เนาะกับต้นหญ้าก็ได้ ฮ้อนเด้อครับป่ายูคานี่
อุ้ยพี่ แม่เพิ่น
บ่แม่นว่าสิเย็นเด้ป่ายูคา
เบิ่ง เคลียร์ผงดง
ใส่ ผงโดงเลยนะ
โอ้ยจะได้เหยียบอะไร
งามงาม
คือเล็บติด
ดอกสิ ดอกสิ
<laughs> บ่แม่นผมบ่
แซ่บ
จังว่าอยู่
เปิดขึ้น
ถึงเที่ยคือว่า
เขาโศกหญ้า
เก็บเลย
ก็บ่เห็นหน่อยเคยเจอเคยเห็นเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
คันแม่นอันนี้เนาะใหญ่เนาะ โอ้ โอ้ อันนี้ติ
<laughs> ดอกร่อนครับ
กี่ก็ กะปิก็ยังวะใส่สอนสด
แม่น ปกไว้แล้ว
น้อยโพดน้อยโพด
น้อยโพดว่าเอา
ให้เพิ่นถือ
นี่เด้
บ่ได้ตัดขา
ก็ต้องจำเป็นต้องเปิดแบบนี้ครับบ่เปิดว่าพ่อ หันบ่เปิดเฮ็ดเพิ่นเน่าถิ่มมือซื่อ
แม่น
เปิด
หลายหลายพ่อ
เปิดเปิดเปิดเด้อเปิดออก
เปิดยายรักแล้วพ่อ
อู้ ผมเข้าผิด
โอ้
เพื่อ
โอ้ยหลายใช่ปะ
เปิดออกยายลักเปิดไปพูดน่ะพูดน่ะ
นั่น
อู้
ว้าว
เพื่อ
เปิดเอาเปิดเอา
หัวหลุด
มาอีกแล้วยายจักรอยายจักมาอีกแล้วเราจังบ่ได้เฮ็ด
โอ้ยนี่ดอกเห็ด
อุ้ยยามใดเราก็แล่น
อืม
วุ่นครับเราได้มีแต่ดอกงามๆเลย
ขาเงาสวยรวยอยู่
นั่นนั่นเอาเลยเอาเลย
ว่าลองเอาใหม่ข่อยอยู่ไสวะ
ก็บ่เห็นคือว่าเลย
นะ
เอออย่าว่า
จังสิศูนย์อนุบาลเด็กเล็กเขาว่า
โอ้ยยางน้ำกลนได้จักเป็นเดือนนี่ เฮ้ยพี่น้องป๊าด
เออ
เนี่ย
ปีนผงดง
โอ้ยเฮ็ดตั้งยืนอยู่ดีๆก็ไปสู้เพิ่นล้ม
<laughs> ขาวจั๊ว
ลุ้นไปนำกันครับ
เปิดจนหญ้า
เปิดจนหลุดออกเบิดเลย ก็เพิ่นออกของกันอยู่เนาะ
เฮ็ดออกอะไรดีแล้วเดี๋ยวก็ ทายแน่บ่ทายแน่
แม่นครับ เอ้ย ป๊าดตัว ดอกแม่ นั่นแหละแค่รักเปิดเลย หนุ่มเอา
ยังวะ
นั่นแหละจังซั่นก็เอาเด้นั่น
หัวหล่อน
ถึงดอกเพิ่นสิน้อยแต่ว่าขาเพิ่นน่ะได้แล้วครับขาใหญ่ขาอวบแล้ว อ
จำได้จำไหน
ีพอ
งามเนาะ
ปาด งามส่ำกันกับนางนพมาศล่ะ
นี่ เห็ดผึ้งขม
มีเงาเดียวส่ำนี้นะ
ละกันได้ใหญ่ๆแล้วก็อันนี้ล่ะ
แม่นบ่เบิ่ง พอกันพอได้กันทุกคนอยู่เด้เนาะ
พอได้แกงอยู่
แม่นแม่น
คนเขาคนออกก็เบิ่งที่ละ
มึง อันนี้บ่แม่นรถทีมงานเด้อครับนี่ พูนเห็นบ่แตกสวดๆครับบ่ต้องย้านหลงป่า
นี่ก็ทีมงานบ้านหัวหน้านั่นแหละหางมามอไซค์
หน้าโอ
หางมามอไซค์หมานบ่เปรี้ยว โอ้เปรี้ยว งามงามงาม อุ้ยคนเขาคนออก อุ้ย
เสียงรถนั่นบ่แม่นหยังนี่พี่น้องเสียงรถมาหาเห็ดเด้นั่น
มันไผมันมันเด้อ
แม่นครับ
มันก็สู่ผู้สู่คน ป่า ย่างไปหารถละ
เจินเถินเลยดอกนี้ไหม
รถมาอีก
เอาดอกแน่นั่นเสียดาย เก็บทับขึ้นไว้ครับ
นี่อยู่ทอดเหือนพุ่นเลย
ถอนทับแล้วครับคนหลายโพดพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วถือว่าหมานแล้วครับ ดอกตูม เกือบเต็มตาอยู่
สรุปยอดมาหอนเฮือนแล้วค่ะพี่น้องหิวข้าวแห้ง ได้หลายเติบอยู่ค่ะประมาณโลอยู่โลกว่าอยู่หักอันนี้เนาะโล
โลกเครื่องอยู่ดอก
อัน10 โลนั่นบ่ได้ดอก <laughs> เพราะคนหลายแห้งเอาโพด
บ่ได้หวังฮอดปานนั้นดอก
บ่ได้วางฮอดปานนั้นดอกอันกะ คนอันนี้กะบ่แน่กะ
พออยู่พอกิน
รอรอบหน้าเด้อค่ะพี่น้องคันถนัดสั่งทางใดก่อนก็ได้คันเพิ่นอันนี้
แม่นบ่ได้ว่ากัน
จังซั่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ซะเจอก็ได้พ่อนี่อยู่ ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะในหยังกินเว้นละอ้าย
ทอดไข่ครับ
โอ้ยทอดไข่ใส่บักพริก
ใส่บักพริก
เอาส่ำนี้แหละกินข้าวเว้น
กรอบๆ
<laughs>